คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตีติดปั่นครับมาพบกับพี่ตีกันอีกแล้วนะครับกับเกมนี้นะครับ Treasures of Aztec นะครับบอกเลยว่าเกมนี้ครับมหาสมบัติแน่นอนกับสาวถ้ำของเรากันนะครับเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับในเกมวันนี้มาดูซิว่าขุมทรัพย์แห่ง Aztec นี้จะ มีเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ600 บาทเท่านั้นครับแต่ก่อนอื่นเลยไปดูกติกากันก่อนเนาะกติกาก็คือ รางวัลใหญ่สุดครับเป็นหน้าทองคำเนาะแล้วก็มีตัว Y ให้ครับ มีการสะสมตัว Y แล้วก็มีตัวคูณตาม combo นะครับ scatter ต้องการ4ตัวครับและสามารถซื้อ free spin ได้นะครับท่านผู้ชม เอาละไปเรื่องมาเลยครับวันนี้เราเล่น bet ละ10 บาทเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า10 บาทนี้จะ รอดหรือจะร่วงนะครับท่านผู้ชม มากดกันไปเรื่อยครับช่วงนี้กดกันไปเรื่อยๆเปิดเกมมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยกันแล้วกันครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจครับช่อง ตีหิตติดปั่นของเรากันนะครับ พี่ตีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับคลิปมันๆคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับแล้วก็ ฝากเอาไว้ก่อนเลยครับสำหรับ Slot2Play นะครับแหล่งรวมเกมมันๆแหล่งรวมเกมสนุกๆนะครับแก้เหงาแก้เบื่อได้อยู่แล้วนะครับ 100% เลยมีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายมากครับท่านผู้ชมเอาละเข้ามาดูกันในเกมครับวันนี้เรากดกันไปเพลินๆก่อนเลยเนาะมาลุ้นพร้อมกันครับ เกมนี้นะครับมี combo ขึ้นตาม แบบตัวคูณด้วยนะตัวคูณเนี่ยจะขึ้นตาม combo นะครับยิ่งแตกยาวยิ่งได้ combo เยอะนะครับท่านผู้ชม เป็นเกมที่แบบถือว่าเล่นดีนะครับแล้วก็ยอดฮิตจริงๆครับสำหรับค่าย PG ของเราครับ ไปครับไป กดกันไปครับ เงียบช่วงนี้เงียบจริงๆนะครับท่านผู้ชมเล่นกันแบบเปิดปีใหม่มาแบบนี้แต่ว่าเงียบกันสักเล็กน้อย มาไหมเดี๋ยวมาดูครับว่าจะ หมดตัวก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้แบบ กลับมานะครับวันนี้เราตั้งไว้500 บาทนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ500 บาทเนี่ย มาไหม เงียบเงียบสักเล็กน้อยนี่ครับตีนเขียวมาแล้ว โอ้โหแตกมา3 บาทเมื่อกี้ มาเรื่อยๆเร็ว โอ้เงียบสักเล็กน้อยครับท่านผู้ชมเงียบมากๆ ต้องรุ้นนะต้องดอก2แล้วครับท่านผู้ชม ไม่มี combo ยาวมาเลยนะ เกมนี้นะครับถ้าจะแตกเนี่ย combo ยาวๆสัก1ชุดเนี่ยก็สามารถทำให้เราได้กำไรแบบท่วมท้นแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาดิ ตอนนี้เหลือ280แล้วท่านผู้ชม โอ้โห scatter ไม่มาให้เห็นเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะมี scatter แตกหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะต้องมารุ้นพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ ใครมีประสบการณ์ดีๆนะครับท่านผู้ชมสามารถแชร์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ตีเนี่ย จะไปอ่านไปเอามาเล่นให้ดูแน่นอนครับอยากให้เราเล่นเกมไหนหรือว่ามีเทคนิคดีๆยังไงแชร์เพื่อนๆได้รู้กันได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มาสิ scatter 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 โอ้โห ยังมีลุ้นต่อนะครับท่านผู้ชม มาไหมล่วงหล่นจากฟ้าล่วงหล่นจากฟ้าไม่มา เอาทีเอาทีขนาดนี้แล้วขนาดนี้แล้วมา มาสิ ต้องมาแล้วท่านผู้ชม มาไหม โหเป็นช็อตที่แบบ น่าจะมาที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่มาเฉยเลยฮะ โอ้โหนี่แหละ scatter ของเกมนี้ครับ มันลุ้นจริงๆ ต้องกดไปจนกว่าจะถึงช่วงแตกของมันนะท่านผู้ชมนะค่าย PG เนี่ยมันจะมีช่วงแตกนะท่านผู้ชม เมื่อได้รางวัลใหญ่แล้วมี2อย่างครับเล่นต่อกับพอแนะนำให้พอนะแต่ว่าวันนี้ถ้ารางวัลใหญ่มาเดี๋ยวเราจะเล่นต่อกันแบบยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ วันนี้เราอยู่ยาวๆแล้วสัก10นาทีว่าไปเลยครับ scatter มา3อันเนี่ยหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชม หลายรอบแล้วครับสำหรับ scatter เนี่ย แต่ไม่ยอมแตกสักทีนะท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้เรากดกันมา5นาทีแล้วนะท่านผู้ชมนะ แตกไหม ต้องการ combo ยาวๆนะครับตอนนี้ต้นทุนเราเหลือแค่150 บาทนะเริ่มที่ประมาณ600 บาทนะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือแบบ100 กว่าบาทแล้วท่านผู้ชมแต่ยังยื้อไหวอยู่นะยังยื้อไหวอยู่ ต้องยื้อต่อไปนะจนกว่าจะมีรางวัลใหญ่นะครับ ตอนนี้คือสุ่มเสี่ยงมากที่จะหมดตัวนะครับท่านผู้ชมต้องลุ้นในโค้งสุดท้ายนี้เลยนะ ต้องให้ท่านผู้ชมแบบ คอยเชียร์เลยนะครับส่งกำลังแรงใจมาเลยครับเฮ้ยเฮ้ย เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ ให้ลุ้นกันแล้วก็ไม่มานะมาไหมดอกนี้ต้องล่วงจากฟ้าแล้วล่ะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไม่มา ไม่มาจริงๆครับตอนนี้ยื้อกันอยู่ที่130ถึง150 160นะท่านผู้ชมนะ ไม่ยอมไปมากกว่านี้แล้ว ลุ้นหนีเหมาจอเฮ้ยดอกนี้เป็นดอกที่ขึ้นหรือเปล่า โอ้โหนึกว่าจะเป็น combo ยาวขึ้นให้เรานะท่านผู้ชมนะ แบบ นี้ดอกแรกมานะครับท่านผู้ชม ดอก2ตัวคิว ดอก3มาไหม โอ้ไม่มีท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มแตกแล้วท่านผู้ชมต้องมาลุ้น scatter หรือรางวัลใหญ่กันแล้วนะครับท่านผู้ชม มาเร็ว นี่ ยังไงครับเหมาจอครับท่านผู้ชมเหมาจอมาแล้ว เริ่มแตกแล้วครับรางวัลใหญ่จะมาเมื่อไหร่ต้องลุ้นกันแล้วดอกเนี้ย ตอนนี้ตีขึ้นมาเป็น200นะท่านผู้ชมเริ่มตีไข่แตกขึ้นมาแล้วครับ มาไหมมาไหม ขอแตกหน่อยขอแตกหนักๆหน่อยหนักๆมาเร็ว เร็วครับโอ้โหตอนนี้ยาวแล้วแต่ว่า ต้องการช็อตแบบช็อตพลิกเกมจริงๆครับ ดอกแรกมา ดอกสอง ดอกสองไม่มา โอ้ยตอนนี้เหลือ100แล้วครับ เหลือ100แล้วจะหมดตัวหรือเปล่าในช็อตนี้จะหมดตัวหรือเปล่า โอ้ยดอก2มาแล้วครับท่านผู้ชม ดอก3นี่ของดีมาแล้วท่านผู้ชม ดอก4ครับ ต่อด้วย โอ้โหไม่มีดอก5นะแค่4ดอกครับท่านผู้ชมได้มา440 บาทเลยนะท่านผู้ชมนะเยอะมากๆในโค้งสุดท้ายนี้ครับเริ่มแตกดีแล้วเราต้องไปต่ออย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เกือบเท่าทุนแล้วเราเริ่มที่600 บาทตอนนี้อยู่ที่525แล้วท่านผู้ชม ไปต่อครับ นี่ดอกต่อไปมาเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆครับโอ้โหคอมโบยาวๆมาแล้วนะ ยาวมาแล้วครับตอนนี้รู้ scatter ด้วย scatter 3ตัวแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย ทองเลยสีทองอลามมาเลย ต่อเนื่องต่อเนื่อง มาไหมอะมาไหม ดอกนี้ต้องมาแล้วนะ ไม่มาไม่มา หน้ากากทองไปเลยรางวัลใหญ่ไปเลยมา โอ้โหเงียบซะก่อนนะท่านผู้ชมดอกนี้ได้มาเพียงครับ724 บาทเป็นรางวัล super mega win แน่นอนดอกนี้ ใช่ไหม วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปครับโอ้โหชอบจริงชอบจริงตัวเลขวิ่งขึ้นมาแบบนี้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม super mega win ครับ ได้มาแล้วเรียบร้อย724 บาทครับโอ้โห พลิกเกมจริงๆเกือบหมดตัวไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ลงไปถึง90 กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ได้กำไรมา635 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นเกมที่ยาวจริงๆครับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกม Treasures of Aztec นะครับแล้วก็ฝาก Slot2Play ครับแหล่งรวมเกมมันๆเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับเราลิ้นเริ่มพันกันซะแล้ว ลุ้นจริงๆเกมวันนี้ครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย